นี่คือภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ และก็เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่น่ากลัวที่สุดด้วย ทั้งเรื่องเต็มไปด้วยความเข้มข้น ฉายเพียงสัปดาห์เดียวก็ครองแชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศอินโดนีเซีย เพราะว่าผีในวันนี้แตกต่างจากที่เคยเห็นมา โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นในมาที่มีวัฒนธรรมพื้นบ้านเรียบง่าย อาลี่แม่บ้านของคุณปู่เฉียว มีลูกสาวที่เพิ่งอายุได้หกขวบชื่ออิมิ ช่วงนี้มีไข้สูงไม่ยอมลด กินยาก็ไม่เห็นดีขึ้น คุณย่าเฉียวผู้ใจดีไม่สามารถมองเห็นเด็กที่ต้องทนทุกข์ได้ ตัดสินใจจะไปที่กรุงจาการ์ตา เพื่อขอให้แพทย์ผู้มีชื่อเสียงกลับมารักษาอิมิ เธอบอกให้อาลี่สบายใจ แล้วจึงขับรถออกจากมาที่มีคุณปู่เฉียวร่วมด้วย ระหว่างทางคุณปู่เฉียวเพื่อคลายเบื่อ เปิดเพลงตรงตรงไก่ขึ้น ผลคือคนขับรถบรรทุกที่มาจากฝั่งตรงข้ามง่วงนอนหลับใน ชนเข้ากับรถบรรทุกอย่างจัง ตรงไก่ตรงไก่ กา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 ตะโกนสองสามตัวไก่ ทีละตอนตอนทีละตอน ที่อินโดนีเซียจัดการอุบัติเหตุ เน้นการใช้วัสดุในท้องถิ่น เมื่อลูกสาวเสี่ยวเฉียวได้รับข่าวร้ายและมาที่เกิดเหตุ พ่อแม่นอนอยู่บนพื้นถูกใบไม้สองใบคลุมไว้ นี่แหละคือผ้าห่อศพที่มีเอกลักษณ์ของอินโดนีเซีย เสี่ยวเฉียวค่อยๆเปิดใบไม้ เสี่ยวเฉียวล้มตัวลงบนร่างของคุณย่าเฉียว และร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ในขณะนั้นคุณปู่เฉียวก็ฟื้นจากความตายขึ้นมา เสี่ยวเฉียวที่ได้ยินเสียงเรียกหันไปมอง บนพื้นมีแค่ใบไม้ พ่อหายไป ในวินาทีถัดไป อ้าวที่แท้ก็เป็นความฝันนี่เอง ทำให้ตัวเองตกใจ เสี่ยวเฉียวบอกเรื่องความฝันให้กับอาลี่ อาลี่บอกให้เธออย่าคิดมาก ความฝันมักจะตรงข้าม พูดจบคำก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น มีตำรวจจราจรสองคนยืนอยู่หน้าประตูเพื่อนำข่าวการเสียชีวิต ไม่ต้องพูดเลยเสี่ยวเฉียวฝันเป็นจริงแล้ว พี่สาวต้าเฉียวมาที่โรงพยาบาล สามีของเธอคุณเฉิงกลับไปเล่นเกมอยู่ตรงนั้น ต้าเฉียวโกรธจนต้องเช็ดน้ำตา สองพี่น้องกอดหัวร้องไห้และต่อมาไปถึงห้องร่าง เมื่อเห็นศพของคุณย่าเฉียวก็ร้องไห้คร่ำครวญอีกครั้ง ตอนนี้ทั้งคู่ต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบาก คุณพ่อคุณปู่เฉียวได้รับบาดเจ็บสาหัสและถูกส่งเข้าห้องไอซียูแต่การใส่ท่อช่วยหายใจนั้นทั้งเจ็บปวดและมีค่าใช้จ่ายสูง ดีกว่าที่จะออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านตายอย่างมีเกียรติ ดังนั้นสองลูกสาวที่กตัญญูจึงจัดการดูแลคุณพ่อให้เรียบร้อย และยุ่งอยู่กับการจัดการงานศพของคุณแม่ ผู้ที่เข้าร่วมงานศพในอินโดนีเซียบ่อยๆ ต่างรู้กันดี พิธีที่นั่นแตกต่างจากของเรา ต้องอาบน้ำและชำระร่างกายให้กับผู้ล่วงลับก่อน จากนั้นใช้ฝ้ายอุดูจมูก สุดท้ายห่อด้วยผ้าขาว ผูกที่หัวเป็นปม ซึ่งเรียกกันว่าการฝังแบบห่อหัว ตามหลักแล้วมีคนแก่ในหมู่บ้านช่วยจัดการ ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่น ปัญหาคือคุณปู่เฉียวเล่นสนุกในวัยหนุ่ม มีภรรยาน้อยอีกคนหนึ่งคือเหมยอีอยู่ข้างนอก เหมยอีพาลูกชายอาเหวยมาที่บ้านเพื่อไว้อาลัย คำพูดฟังดูดีมาก พวกเธอไม่ชอบฉันก็ไม่เป็นไร แต่ที่อาเหวยคือพี่ชายของพวกเธอที่ต่างแม่กัน ต้าเฉียวรู้สึกไม่พอใจกับเรื่องนี้มาก เธอหวังจะใช้มรดกพลิกชีวิต ตอนนี้อาเหวยมาที่นี่เพื่อเรียกว่าพี่น้อง แค่อยากได้ส่วนแบ่งเท่านั้นเหรอ ขณะที่ท้องฟ้าเริ่มมืด คนอื่นกำลังทำพิธีอัญเชิญวิญญาณให้กับศพ มีเพียงเหมยอีที่เฝ้าข้างเตียงคุณปู่เฉียว เธอเริ่มสวดบทอัลกุรอานที่อ่านยาก บทที่อ่านยากนี้ยังไม่จบ ขณะก้มลงหยิบแว่นอ่านหนังสือ คุณปู่เฉียวกระโดดลุกขึ้นเหมือนปลาคะนอง นั่นไม่ได้จริงเหรอ นั่นไม่ได้จริงเหรอ ยากลำบากขนาดไหนถึงจะทำให้เขานอนลงได้ ขณะที่เหมยอีก้มลงอีกครั้ง ผมจำนวนพันเส้นปรากฏออกมาจากใต้เตียง และแผ่นเตียงก็พังทลาย นี่มันเจอผีพันเส้นผมหรือเปล่า เหมยอีนอนราบอยู่บนพื้นเพื่อตรวจสอบอีกครั้ง แต่ไม่เห็นสิ่งสกปรกเลย ในขณะนั้นเธอได้ส่องไปยังกระจกแต่งตัวอย่างช้าๆ ชั่วขณะต่อมา สิ่งนั้นก็ปรากฏขึ้น ทุกคนพุ่งเข้าไปในบ้านเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ ทุกอย่างดูปกติดี ยกเว้นเพียงอาลี่ที่เห็นบางสิ่งในระยะไกล ที่ปลายทางเดินมีเงาที่ไม่ชัดเจนยืนอยู่ พร้อมกับไฟกระพริบไปไม่กี่ครั้ง จากนั้นมันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากเรื่องที่น่าขนลุกในค่ำคืนผ่านไป คุณย่าเฉียวถูกฝังตามกำหนดเพื่อให้สุนทรียภาพ ตาเฉียวยังไม่สนใจแม้กระทั่งงานศพ เธอมาที่ห้องทำงานเพื่อค้นหาสัญญาแห่งบิดา เสี่ยวเฉียวรู้สึกโกรธกระทำของพี่สาวมาก เธอหวังว่าจะได้บิดาที่เสียชีวิตเช่นนี้หรือ วันถัดมาเจ้าของตลาดเกษตรได้มารับค่าเช่า ตาเฉียวขอร้องให้ขยายเวลาอีกสองวัน รออีกสองวันเมื่อเธอกลายเป็นเด็กกำพร้า จากนั้นก็จะมีเงินจ่ายค่าเช่า หลังจากไล่เจ้าของบ้านไปแล้ว ตาเฉียวเห็นอาเหวยเดินเล่นอยู่ในตลาด จึงระบายความอัดอั้นใส่อาเหวยอย่างเต็มที่ ทุกคนรู้ว่าคุณแม่ของนายค้าขายอะไร ห้ามพูดถึงคุณแม่ของฉันในทางที่ไม่ดี ปิดปากซัก เสี่ยวเฉียวเข้าไปห้ามไม่ให้สองคนนี้ตีกัน แม่งเอ้ยต่อไปอยากให้ฉันจำไว้นะ อาเหวยพูดคำร้ายๆก่อนจะเดินจากไป จนถึงเวลากลางคืนพิธีอธิษฐานยังคงดำเนินต่อไป เหมยอีขอตัวไปห้องน้ำ แอบมายังห้องนอนคุณปู่เฉียว และหยิบรอยสักหนึ่งอันออกมา ตั้งใจจะใส่มันไว้ใต้หมอน ฉากนี้ดันถูกต้าเฉียวเห็นเข้า เหมยอีจึงไม่มีทางเลือกต้องมอบรอยสักให้ เมื่อเห็นรอยสักที่ลึกลับนั้นต้าเฉียวโกรธจัด จะเอาอะไรอาเหวยมาที่นี่เพื่อแบ่งมรดกหรือยังไง นายจะทำเรื่องบ้าอะไรอีกไปให้พ้น เมื่อเห็นเหมยอีวิ่งออกไปด้วยน้ำตา ชาวบ้านพูดคุยเรื่องข่าวลือ ฉันได้ยินมาว่าคุณปู่เฉียวเป็นผู้ใช้สแตน มีผู้รับเคราะห์แทนอยู่คอยปกป้องเขา นี่แหละที่ทำให้เขายังไม่ตายสนิท ถ้าแม่เหมยถูกไล่ออกไป งั้นคืนนี้คงต้องให้ต้าเฉียวเฝ้ารักษาเวรคืนแล้ว ต้าเฉียวเอนตัวลงข้างเตียงและหลับตาไปชั่วขณะ เมื่อตื่นขึ้นมาก็เห็นพ่อตนตั้งตรงนั่งอยู่ เธอเพิ่งคิดจะยื่นมือออกไปก็ถูกทำให้ตกใจจนตัวสั่น พอดีนั้นก็มีเสียงเรียกจากเสี่ยวเฉียวดังมาจากข้างนอกประตู ต้าเฉียวเดินไปเปิดประตู จู่ๆก็ถูกพลังสูงโจมตีกระแทกหน้า บ้านนี้อยู่ต่อไปอีกวินาทีเดียวก็ไม่ไหวแล้ว ต้าเฉียวหยิบกระเป๋าขึ้นแล้วเดินออกไป อาลี่พยายามพูดยังไงก็ไม่สามารถหยุดเธอได้ แต่เมื่อเดินไปลึกในตรอกต้าเฉียวก็รู้สึกเสียดาย ลมเย็นพัดโชยมาเป็นระลอก มีความเยือกเย็นแผ่ซ่านออกมาที่ด้านหลัง โคมไฟข้างทางที่อ่อนแออยู่แล้วค่อยๆดับทีละดวง ชัดเจนว่านี่คือจังหวะของการหลอกหลอน ทุกคนบอกว่าในหนังผีถ้าได้ยินชื่อของตัวเอง ต้องห้ามไม่ให้หันกลับไปเด็ดขาด แต่ต้าเฉียวไม่เชื่อในอาถรรพ์ หันกลับไปเห็นพ่อ หัวโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จากกุ่งจิ้งหมิงกลายเป็นเหยาหมิง วันรุ่งขึ้นตอนเช้า อาลี่ร้องไห้รายงานข่าวร้ายให้เสี่ยวเฉียว ต้าเฉียวตายแล้ว สถานที่เกิดเหตุการตายถูกล้อมรอบอย่างหนาแน่น ต้าเฉียวมีเลือดท่วมตัว ตายจนไม่อาจตายได้อีก คนใกล้ชิดตายอย่างต่อเนื่อง เสี่ยวเฉียวตะลึงไปเลย โชคดีที่อาลี่อยู่ข้างๆ ปลอบใจเธอให้เข้มแข็งหน่อย อีกด้านหนึ่งอาเหวยที่บ้านก็เจอเรื่องแปลก เขาเห็นคุณปู่เฉียวยืนอยู่ที่เดิม ไม่เคลื่อนไหวและไม่มีเสียง พ่อสามารถลุกจากเตียงได้หรือ อาเหวยกำลังคิดที่จะไปยืนยัน โรคหัวใจทำให้เขาตกใจออกมา เธอเห็นมันด้วยหรือ ต่อการตายอย่างไม่คาดคิดของต้าเฉียวทำให้ตำรวจเริ่มสนใจ ผู้ช่วยนายตำรวจแวะมาเยี่ยมเสี่ยวเฉียว ถามว่ามีใครมีความแค้นต่อต้าเฉียวหรือไม่ เสี่ยวเฉียวระลึกถึงข้อพิพาทในตลาดเกษตรกรรม ถ้าจะพูดถึงผู้ต้องสงสัยก็ต้องมีอาเหวยเท่านั้น มีการกล่าวหาอย่างชัดเจน ผู้กำกับนำหมายค้นมาที่บ้านเหมยอี อาเหวยเห็นตำรวจแล้วมีสีหน้าตกใจ ไม่กี่นาทีต่อมา ตำรวจพบมีดที่เปื้อนเลือดในห้องเก็บของ จะพูดอะไรอีกล่ะ มีแรงจูงใจในการฆ่าและมีอาวุธฆาตกรรม อาเหวยต้องเป็นฆาตกรแน่นอน อาเหวยรู้ดีว่าถ้าถูกจับคงหนีไม่พ้นการซักถามอย่างเข้มงวด เขาหาช่องทางแล้วรีบหนีออกมา ตำรวจไล่ตามหลังและตะโกนตาม กลุ่มคนสองกลุ่มวิ่งผ่านหน้าของอาลี่ไป อาเหวยซึ่งเป็นคนท้องถิ่นใช้ประโยชน์จากความคุ้นเคยกับภูมิประเทศ ไม่นานก็ทำให้ตำรวจตกหลังก่อน ผู้กำกับนำทีมมาที่ข้างแม่น้ำ ไม่ได้สนใจเลยว่าอาเหวยซ่อนตัวอยู่ในน้ำ ใช้โอกาสในยามค่ำคืน อาเหวยแอบเข้าไปในโรงงานใกล้เคียง เขาหยิบเสื้อผ้าสะอาดมาสวมใส่ ในเวลาเดียวกันเหมยอีกเคาะประตูห้องเสี่ยวเฉียว บอกข่าวที่น่าประหลาดใจ เพื่อนบ้านไม่ได้โกหก ในร่างของคุณปู่เฉียว มีผู้ใช้สแตนอาศัยอยู่จริงๆ อักขระที่เธอนำมาขณะนั้น แค่ต้องการขับไล่ผู้ใช้สแตน ให้คุณปู่เฉียวจากไปอย่างสบายใจ เหมยอีไม่ได้โกหก อาเหวยเห็นผู้ใช้สแตนในโรงงาน นั่นคือปีศาจที่มีผมขาวพันเส้นพัน ปีศาจที่มีชื่อเล่นว่าผีพันเส้นผม โชคดีที่อาลี่มาช่วยทันเวลา ไม่เช่นนั้นอาเหวยคงจะถูกทำให้ตายตกไปตามความกลัว เมื่อส่งเหมยอีไปแล้วเสี่ยวเฉียวก็เตรียมตัวนอนหลับ ได้ยินเสียงโครนอย่างลำบากของพ่อ เธอไปที่ขอบเตียงเพื่อปลอบใจ ไม่คิดเลยว่าคุณปู่เฉียวจะจับไหล่เธอไว้ด้วยสองมือ ร่างกายทั้งหมดเปล่งอุณหภูมิสีแดง สัญญากับฉัน ให้ฉันตายโดยเร็วเถอะ พ่อ ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กสองสามเสียง ประตูไม้ด้านหลังเปิดออกอย่างเงียบๆ ถึงแม้จะไม่มีใครเข้ามา แต่ในห้องกลับดูแออัดมาก ทางนี้คุณปู่เฉียวได้วุ่นวายเสร็จแล้ว อีกด้านหนึ่งลูกสาวของอาลี่อิมีเริ่มร้องขึ้นมาอีก เสี่ยวเฉียวกอดอิมีที่เป็นไข้ เด็กไม่กลัว คุณป้าเสี่ยวเฉียวอยู่ที่นี่คุณนะ พูดจบไปก็ดับทันที เสี่ยวเฉียวเอนตัวนอนข้างๆเตรียมปลอบอิมีให้นอนหลับ เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้น คุณป้าเสี่ยวเฉียว คุณมาทำอะไรในห้องของฉัน ฉันไปแล้ว รอหน่อย ถ้าคุณคืออิมี แล้วคนที่นอนข้างๆฉันคือใคร ผู้ใช้สแตนกดเสี่ยวเฉียวลง เหมือนผีห่อหุ้มอยู่บนตัว ขยับไม่ได้เลย โชคดีที่อาลี่จุดเทียนแล้วมาถึง อีมีตอบรับแล้วล้มลงที่พื้น เสี่ยวเฉียวก็ค่อยๆฟื้นคืนสติ ในขณะนี้อีมีร้องไห้บอกว่าทั้งตัวเจ็บปวด เสี่ยวเฉียวเลิกเสื้อขึ้น พบว่าอีมีมีหนองเต็มตัว ทันใดนั้นก็หายใจเข้าลึก เธอจริงๆไม่มีทางออก จึงต้องไปปรึกษาอาเว่ย อาเว่ยหยิบคู่มือผู้ใช้สแตนจากชั้นหนังสือ บอกเสี่ยวเฉียว ผีพันเส้นผมจะช่วยป้องกันภัย และยืดชีวิตให้ร่างหลัก แต่ร่างหลักก็จะต้องแบกรับความเจ็บปวดอันมหาศาล ตามคำแนะนำในหนังสือ เสี่ยวเฉียวจัดเตรียมแท่นบูชา เทของเหลวพิเศษลงไป แล้วใส่เข้าปากชิมดูหนึ่งคำ เมื่อทุกอย่างพร้อม เธอเปิดหน้าต่าง นั่งขัดสมาธิข้างหัวเตียงของพ่อ รอจนถึงเที่ยงคืนเสียงนาฬิกาดัง เสี่ยวเฉียวเริ่มสวดมนต์ ในชั่วพริบตา เสียงกระเบื้องแตกดังมาจากหลังคา เสี่ยวเฉียวรู้สึกประหม่าในใจ แต่ไม่กล้าหยุดเอง หลังจากมีการสั่นสะเทือนเล็กน้อย รอบๆเงียบสงัดในทันที เสี่ยวเฉียวค่อยๆหันตัว เห็นภาพที่ไม่อาจลืมเลือนในชีวิต คุณคือใคร ผีพันเส้นผม
No.
เสี่ยวเฉียวที่วิญญาณแทบแตกสลาย ยังไม่สว่างก็ไปหาพระอาจารย์ขอความช่วยเหลือ พระอาจารย์บอกว่าจะช่วยเธอทำพิธีขับไล่ปีศาจ ขับไล่ผู้ใช้สแตนในตัวคุณปู่เฉียวออกไปให้หมดสิ้น ในขณะเดียวกัน อาลี่ถือกล่องข้าว มาที่โรงเลี้ยงวัวเพื่อเยี่ยมอาเหวยที่หลบซ่อน อาเหวยหิวจนเหมือน คว้าข้าวมากินอย่างอร็ดอร่อย เขากินไปก็ด่าไป ฉันก็ไม่ได้นะที่ทำให้ต้าเฉียวตาย ทำไมมีมีดโผล่มาที่บ้านฉันได้ อาลี่ร้องไห้ขอโทษ และบอกความจริงออกมา ขอโทษครับ ต้าเฉียวคือตัวยืมที่ฉันฆ่า คืนวันนั้น ต้าเฉียวหนีผู้ใช้สแตนได้ ถูกแทงเข้าที่ท้องด้วยมีด แล้วอาลี่มาที่บ้านเหมยอี ใส่อาวุธลงในห้องเก็บของ ทำไมต้องทำร้ายฉัน นี่คือวิธีเดียวที่จะช่วยลูกสาวของฉัน อาเหวยบีบคออาลี่ด้วยความโกรธ จู่ๆก็ปวดท้องอย่างรุนแรง ไม่ดี ข้าวมีอุจจาระ อุจจาระมีพิษ เพียงไม่กี่วินาที เลือดพุ่งออกจากท้อง อาเหวยตายแล้ว อาลี่ที่วางยาสำเร็จ สั่นเท้าเก็บโต๊ะและช้อนส้อม ทิ้งศพไว้และหนีไปอย่างแตกตื่น ชาวบ้านที่มาป้อนอาหารวัวพบว่ามีคนตาย เหมยอีมาด้วยน้ำตาเพื่อขอรับศพ เสี่ยวเฉียวยิ่งประหลาดใจไม่หาย ตอนนี้สายเลือดของครอบครัวเฉียว เหลือเพียงเธอคนเดียว อาลี่ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้แค่สนใจอาการป่วยของลูกสาวอีมี ได้ยินเสี่ยวเฉียวพูด อาหงมาที่บ้านเพื่อทำพิธีไล่ผี ในดวงตาแสดงให้เห็นถึงความแปลกประหลาดเล็กน้อย อาหงทำให้คุณปู่เฉียวล้มลง อาลี่แอบหลบอยู่หลังอย่างลับๆ แอบดูผ่านหน้าต่าง พิธีสวดโดยคนสองคน อาหงรับผิดชอบในการอ่านอังกุรอาน เสี่ยวเฉียวรับผิดชอบในการรดน้ำทำความสะอาด น้ำหนึ่งขันถูกเทลงไป คุณปู่เฉียวมีปฏิกิริยาในทันที ในเวลาเดียวกัน อีมีร้องไห้ครวญครางเหมือนผี น้องที่อยู่บนตัวเหมือนสิวที่สุกเต็มที่ ทำให้คนมีความรู้สึกอยากบีบให้แตก ใต้การอวยพรของพระคัมภีร์ คุณปู่เฉียวเอาชนะแรงโน้มถ่วง ลอยขึ้นมาในอากาศ น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อาเหงาเตรียมไว้ ก็ค่อยๆหายไปอย่างมหัศจรรย์ ขณะที่คุณปู่เฉียวค่อยๆลงมา น้องบนตัวของอีมีเริ่มแตกละเอียด มองอย่างเจ็บปวดว่าชีวิตไม่เหลือ อาลี่ตัดสินใจว่าจะฆ่าคนอีกหนึ่งคน เราทำมันสำเร็จแล้ว อาลี่แทงไปหนึ่งที อาเหงาล้มลงทันที เสี่ยวเฉียวมองด้วยความงุนงง อาลี่เทบ้าหรือเปล่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตอนนี้ถึงเวลาเผยความจริงแล้ว เมื่อหกปีก่อน คุณปู่เฉียวคนเจ้าชู้คนนี้ มีภรรยาน้อยอย่างเหมยอียังไม่พอหรือ ยังทำให้แม่บ้านอาลี่ตั้งท้องอีกด้วย คุณจะเป็นคนแบบนี้ได้อย่างไร คุณย่าเฉียวกรุณาอภัยให้ผมด้วย อาลี่ให้กำเนิดอีมี คุณปู่เฉียวยิ่งรักใคร่เธอมากขึ้น คุณย่าเฉียวเห็นเรื่องนี้ เก็บความเกลียดไว้ในใจ เธอใช้เงินจำนวนมากจ้างหมอผีให้ทำการปัดคำสาป ปัญหาคือคุณปู่เฉียวมีผู้ใช้สแตนคอยปกป้อง หมอผีก็ไม่กล้าทำอะไรง่ายๆ คุณย่าเฉียวจึงต้องหาทางเลือกอื่น ให้หมอผีทำการปัดคำสาปใส่ร่างอีมีแทน หลังจากอีมีป่วย คุณปู่เฉียวตอบรับกับอาลี่ เมื่อเขากลับมาจากจาการ์ตา ก็จะโอนผู้ใช้สแตนให้กับอีมี แบบนี้จะสามารถรักษาชีวิตไว้ได้ ฟื้นฟูสุขภาพ ต่อมาคุณปู่เฉียวประสบอุบัติเหตุจนไม่รู้สึกตัว ทำให้เรื่องนี้ล่าช้าออกไป ดังนั้นอาลี่จึงค่อยๆฆ่าต้าเฉียวและอาเวยตอนนี้แค่กำจัดเสี่ยวเฉียว ผู้ใช้สแตนก็จะย้ายไปตามลำดับสายเลือด โดยอัตโนมัติไปยังอีมี เพื่อบุตรสาว อาลี่แสดงพลังต่อสู้ที่น่าทึ่ง ถึงแม้เสี่ยวเฉียวจะมีออร่าของตัวเอง ก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีที่รุนแรงได้ ขณะที่เสี่ยวเฉียวกำลังปิดบาดแผล ในขณะที่กำลังจะสิ้นลม ผู้ใช้สแตนปรากฏตัวขึ้น คุณปู่เฉียวลอยขึ้นไปในอากาศอีกครั้ง ตะโกนออกมาว่าสามคำ รีบกดปุ่มยืนยัน แค่คุณกดยืนยัน รับผู้ใช้สแตน มันก็จะช่วยคุณ
Selamatkan nyawamu.
ฉันยินดี ในช่วงเวลาที่การย้ายเสร็จสมบูรณ์ คุณปู่เฉียวตกลงบนเตียง ตายแล้ว และเสี่ยวเฉียวกลับฟื้นคืนชีพที่เดิม ดึงมีดออกมาอย่างแรง มีดวงตาที่แวววาว ไล่ล่าอาลี่ อาลี่หลบเข้าไปในห้อง ล็อกประตูไม้จากข้างใน ไม่รู้ว่าเสี่ยวเฉียวเป็นแฟนหนังเงียบที่เคยดู เดอะชายนิง ดันใช้หัวตีเปิดช่องออกมา เผชิญหน้ากับเสี่ยวเฉียวที่โจมตีอย่างบ้าคลั่ง อาลี่ไม่ใช่คู่ต่อสู้เลย ถูกกดนอนอยู่บนพื้นในพริบตา ในเวลานี้ การกลับด้านหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเกิดขึ้น เสียงร้องไห้ของอีมีทำให้เสี่ยวเฉียวเลิกคิดที่จะฆ่า เธอถือมีดเดินไปข้างๆอีมี อาลี่คลานไปที่ประตู เห็นอีหมัดนั่งอยู่บนขาเสี่ยวเฉียว เสี่ยวเฉียวซิที่อยู่ในอ้อมกอดของผู้ใช้สแตน เล็บยาว สี่สิบเซนติเมตร กรีดเปิดหนอง เสี่ยวเฉียวดึงเส้นผมออกจากแผล ผู้ใช้สแตนใส่เส้นผมเข้าปาก แก้คำสาปของหมอผีได้อย่างสมบูรณ์ ในที่สุดของเรื่องราว เสี่ยวเฉียวกลายเป็นเจ้านายคนใหม่ของผู้ใช้สแตน อาลี่ยอมรับผิดและถูกดำเนินคดี นั่งในรถตำรวจและจากไปอย่างห่อเหี่ยว หนังเรื่องนี้จากอินโดนีเซียในช่วงเวลาสุดท้าย สร้างความรู้สึกในการผจญภัย อันน่าพิศวงของโจโจ้ในหนังผี ทำให้ผู้คนรู้สึกประหลาดใจ หากคุณชอบการบรรยายในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตาม สนับสนุนและติดตามเราหน่อย พบกันในคลิปต่อไป และพบกันใหม่แบบไม่มีการขาดตกบกพร่อง